เช้าวันนี้นะครับ จะมาต้มจับฉ่ายหมูนะครับ จับฉ่ายหมูครับวันนี้ ซุปเปอร์ออยล์นะใส่ลงไปเลย สามเกลือนะครับใส่เลย สามเกลือเราหอมแล้วใส่สุกรลงไปเลย จากนั้นใส่กระหล่ำลงไปเลยนะครับ ทำสุกแล้วใส่คะน้าลงไปอีกนะครับ ตามด้วยหัวไชเท้านะจ๊ะ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนะครับ แดงพายุ ซีอิ๊วขาวนะครับ ผงปรุงรสครับ ขาดไม่ได้เลยพระเยซูนิดหน่อยพอ นะครับบุงถุงเล็ก เราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ให้สีมันสวยสักหน่อย เห็ดหอมนะครับเห็ดหอมใส่ลงไปเลย ชิมดูแล้วนะครับ วันนี้ผักไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เติมน้ำตาลนิดหน่อย เพิ่มความหวานนิดหน่อย เมื่อผักเราเปื่อยดีแล้วใส่ขึ้นช่ายลงไปเลยนะครับ